But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสู่ผู้สุคนนะคะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่เมียฝรั่งเยอรมันวิไลแม็กซ์เนาะค่ะ วิไลกับผ้าพ่อแม่พี่น้องเชยชมดอกไม้อยู่นี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะจากคลิปที่แล้วเนาะวิไลก็อดบ่ได้พี่น้องค่ะถ้าวิไลมานั่งเห็นหน้าจ้อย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 เว้าให้พ่อแม่พี่น้องฟังวิไลก็ย่านพ่อแม่พี่น้องเบื่อวิไลเนาะค่ะพี่น้องค่ะวิไลก็ขอเลือกที่จะถ่ายทำสถานที่ทุกที่ทุกจุดที่วิไลไปเที่ยวนะคะเนาะแล้วก็เว้าคุยกับพี่น้องนั่งคุยกับพี่น้องอยู่ตรงนี้แต่ถ้าจะให้เห็นแต่หน้าของวิไลมันก็บ่แม่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะย่านพี่น้องเห็นหน้าข่อยแล้วพี่น้องสิเบื่อเนาะค่ะพี่น้องค่ะพี่น้องก็ชมสถานที่ไปนำกับฟังวิไลคุยไปนำเนาะค่ะ หลังจากที่อันเธอดอกไม้ดอกอันแดงๆที่อันอยู่ตรงของบ้านดำหรือว่าบ้านอาจารย์ถวันดัชนีเนาะค่ะพี่น้องค่ะวิไลก็ว่ามันงามอีหลีแล้วมันเป็นต้นไม้เป็นเป็นต้นใหญ่ๆแล้วมันแปลกตาเนาะค่ะ เสร็จสับเรียบร้อยจากที่บ้านดำพี่น้องคะก็พากันมาที่เราก็เดินทางมาต่อที่วัดผาเงาเนาะค่ะพี่น้องคะเป็นสกายวอล์กเนาะค่ะโอนวิไลกับเป็นคนสียันยันจักน้อยกับขาสั้นอยู่ดอกค่ะพ่อแม่พี่น้องคะแต่ว่า จุดตรงนี้เนาะค่ะพี่น้องคะหลังจากที่เราเที่ยวเนาะค่ะหลังจากวิไลกับพ่อใหญ่กับเพื่อนพี่สาวพ่อใหญ่เที่ยวหมองทุกจุดทุกหมองแล้วก็ได้เวลาเวลาจะไปเช็คอินที่โรงแรมนะคะพี่น้องคะบาดนี้ก่อนสิถึงโรงแรมนะคะพี่น้องคะก็เลยแวะจง ที่อันวัดผาเงานี่แหละค่ะพี่น้องมันเป็นสกายวอล์กเป็นจุดชมวิวนะคะเนาะ ไปถึงไปถึงวัดที่จริงจะเอารถส่วนตัวขึ้นไปนะคะนี่ค่ะนี่คือสมคิดนะคะเนาะสมคิดไกด์ผู้พิเศษนะคะพี่น้องคะขับรถพาเที่ยวตลอนตลอน ขอแนะนำเด้อค่ะพี่น้องเนาะ ถ้าไปเชียงใหม่เนาะค่ะถ้ามีโอกาสได้ไปเช่ารถหรือว่าจังใดหรือ
แหมจะเก็บดอกไม้ไปฝากเมียซะแล้
อ่า สาวๆสายฝอทุกคนเนาะค่ะสาวๆสายฝอที่มีแฟนเป็นฝรั่งหรือว่าฝรั่งอ่าอ่าสามีเป็นสามีภรรยาหรือเป็นเพื่อนกันหรือเป็นแฟนกันถ้ามีโอกาสได้ไปเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่เนาะค่ะพี่น้องค่ะวิไลก็ขอแนะนำนะคะเนาะขอแนะนำว่าอ่าขอขอรีวิวจักนิดจักหน่อยนะคะพี่น้องค่ะวิไลขอรีวิวสมคิดจักหน่อยเป็นคนที่นิสัยดีมากอัธยาศัยดีเนาะค่ะเนาะการบริการก็ดีเนาะค่ะพี่น้องค่ะสมกับที่เขาทำงานบริการแล้วก็
ว <laughs> สมคิดจะเก็บดอกไม้ไปฝากเมียซะแล้ว
take care กับลูกค้าที่มาเช่ารถเขาอีหลีค่ะ เท่าที่น้องผัดกับฝรั่งอยู่กับฝรั่งมาเนาะค่ะเอาง่ายๆเท่าที่มีผัวฝรั่งมาล่ะค่ะพี่น้องค่ะ
Ja, ja, wenn du.
เว้า ง่ายๆเว้าหลอนๆรถเนาะ อันนั้นเท่าที่ว่ามีผัวฝรั่งแล้วก็เที่ยวกันหน้ามีแฟนฝรั่งมาเนาะค่ะจนมาถึงพ่อใหญ่หนึ่งคนสองคนจนมาถึงพ่อใหญ่นี่ค่ะพี่น้องคะเท่าที่วิไลนั่งรถมานี่วิไลว่าวิไลเจอคนที่ว่านิสัยดีนี่เจอสมคิดนี่แหละค่ะคือว่าอีหลีอีหลอบ่แบบว่าบ่แบบมาแบ่งแยกเหมือนว่าตะกี้ตะกี้เฮานั่งรถเนาะค่ะพี่น้องตะกี้เฮานั่งรถแท็กซี่หรือว่าเฮาเช่ารถแท็กซี่หรือว่าบางเที่ยเราออกความเห็นเขาหยังแม้ฝรั่งไม่พูดอะไรบางทีเฮาเว้าหยังเฮาบอกหยังนี่รถบ่ฟังเด้บางทีมาว่าเฮาอีกเด้เที่ยด่าเฮาก็มีนะคะเอ้าบางเที่ยมีนะคะพี่น้องคะวิไลเคยเจอเหตุการณ์ที่แบบแท็กซี่หรือว่ารถที่เราเช่านี่งี่เง่าเนาะค่ะแต่ว่าสมคิดนิสัยดีมากๆพี่น้องคะนิสัยดีแล้วก็ take care ดีไม่ว่าฝรั่งไม่ว่าไทยเขาจะ เอาง่ายๆรวมๆ super super ค่ะยอดเยี่ยมดีมากจะเข้าค่ำคืนที่สองนะคะเนาะสิเข้าค่ำคืนของคืนที่สองในการเที่ยวค่ะพี่น้องจ๋าหลังจากเดินชมอันนั้นสะพานกระจกหรือว่าอันกระจกเป็นสกายวอล์กชมวิวทิวทัศน์ของริมแม่น้ำโขงแล้วเนาะพี่น้องก็พากันได้เวลามาเช็คอินค่ะมาเช็คอินที่โรงแรมนี้ค่ะชื่อโรงแรมอีหยังวิไรก็บ่ฮู้ดอกค่ะพี่น้องค่ะ
Schuhe.
อ่าแต่วิไลคือว่าวิไลเขียนบอกไปแล้วในคลิปที่แล้วนะคะเป็นสีสีอ่านอ่านยากแย่อ่าพี่วิไลบ่มีส่วนใดส่วนเสียกับค่าอ่ารีวิวเด้อค่ะพี่น้องแค่บอกว่าโรงแรมตรงนี้โอเคดีๆค่ะพี่น้องค่ะติดริมแม่น้ำโขงแค่บอกว่ามาถึงโรงแรมมาเช็คอินของคืนที่สองค่ะ
No, ist Schwimmbad. Was? Schön. Dieser Garten.
อ่าจะเป็นโรงแรมติดแม่น้ำโขงมองไปปุ๊บก็สิเห็นฝั่งเพื่อนบ้านเฮาเนาะค่ะประเทศลาวเพื่อนบ้าน
Oh, Swimming Pool schmutzig. Schau.
Blätter.
เฮาพี่น้องค่ะ
Schmutzig.
สวยงามค่ะเป็นวิวทิวทัศน์ดีแต่ว่าช่วงนี้พี่น้องคะช่วงนี้จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
Auf den Bäumen.
พี เอ็ม มันหลายค่ะมันละเป็นครึมๆเป็นเกาเป็นหมอกๆเป็นขาวๆคือพี่น้องเห็นล่ะค่ะพี่น้องคะค่ำนี้คืนนี้เราจะนอนที่นี่แล้วทีนี้ตอนเย็นของวันนี้อ่าสมคิดจะพาไปกินข้าวนั่งแบกระดินเนาะค่ะเนาะนี่คือห้องที่วิไลกับพ่อใหญ่มาพักเนาะวิ <laughs> พ่อใหญ่ก็เปิดกระเป๋าแล้วค่ะลงไปสระว่ายน้ำแล้วพี่น้องคะนี่คือห้องพักที่เราพักที่โรงแรมที่จังหวัดเชียงรายนะคะพี่น้องคะราคาก็เป็นกันเองเอ้าผู้ใดนั่นน่ะอยู่กระจกน่ะเนาะค่ะอย่าไปเบิ่งเถอะเนาะค่ะเนาะเบิ่งบ่ว่าอ่าโรงแรมสวยบ่ค่ะหาเที่ยวเพื่อนๆหรือพ่อแม่พี่น้องมาเที่ยวจังหวัดเชียงรายก็จะได้มาแวะมาเที่ยวเนาะค่ะเนาะหรือว่ามาพักอ่าอ่างแรมอยู่นี่เนาะค่ะทุกสิ่งทุกอย่างก็โอเคค่ะพี่น้องค่ะโรงแรมก็โอเคเนาะราคาก็ย่อมเยาเนาะค่ะราคาเป็นกันเองห้องก็สวยกว้างค่ะพี่น้องค่ะห้องกว้างดูดีมากค่ะแต่ที่มันรกๆพอของของวิไลหลายเนาะค่ะ <laughs> ของวิไลกับพ่อใหญ่ก็หลายนะคะนี่เป็นตรงนี้นะคะเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ออกมานี่ตรงนี้เนาะค่ะแล้วก็เปิดไปตรงระเบียงพี่น้องคะเปิดระเบียงออกไปก็จะเป็นทางฝั่งแม่น้ำโขงเนาะค่ะเนาะเป็นแม่น้ำโขงเลย แม่น้ำโขงหรือว่า อ่าประเทศลาวฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเนาะค่ะเนาะข้างล่างที่มองเห็นนะพี่น้องคะข้างล่างที่มองเห็นนั่นก็คือเป็นสวนผักเนาะค่ะเนาะสวนผักพูนพี่สาวพ่อใหญ่กับเพื่อนอยู่สระว่ายน้ำ Hello handsome <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> อืมพ่อใหญ่กับพี่สาวเพิ่นกะลงไปสระว่ายน้ำเนาะพี่น้องค่ะวิไลกับบ่วิไลบ่เคยลงไปว่ายดอกค่ะวิไลบ่ค่อยลงไปค่ะบ่ว่าอยู่อ่าอยู่กรุงเทพหรือบ่ว่าอยู่อ่าเชียงใหม่หรือบ่ว่ามาเชียงรายเนาะค่ะคืนแรกและคืนที่สองก็ซ้ำที่เป็นเป็นหยังจังว่าพากันเปลี่ยนโรงแรมเนาะค่ะเนาะเปลี่ยนโรงแรมก็เพราะว่าตอนแรกก็อยู่ในเมืองเนาะค่ะพี่น้องค่ะอุ้ยตอนนี้มีแมงปอค่ะ ตอนแรกก็อยู่ในเมืองค่ะอยู่ในเมืองแล้วก็อ่ามันเป็นฝั่งฝั่งทางติดอ่า อ่าเขตเมืองเนาะค่ะเนาะพี่น้องบัดนี้ก็มาอยู่นี่มาฟังพี่ที่มื้ออื่นก็สิพากันกลับไปเที่ยวอีกหม่องหนึ่งอ่าวิไลก็ขอแซงคลิปนี้นะคะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้วันนี้วิไลขอแซงอย่าว่ากันเด้อพี่น้องค่ะที่วิไลบ่เอาคลิปอ่าที่เที่ยวผ่านผ่านมาให้เบิ่งเพราะว่าหยังเพราะว่าวิไลไม่ได้มีเวลาก็จังซี่แหละค่ะพี่น้องค่ะอามานํกันถ้าวิไลบ่ลงไปนั่งหรือเป็นเหมือนหมู่นำเขาเจ้ามันก็เป็นการน่าเกลียดเนาะค่ะเนาะมานำกันวิไลสิแยกตัวออกมาอยู่ต่างหากมันก็บ่สมควรเนาะค่ะพี่น้องค่ะเอาสำหรับคลิปนี้มื้อนี้วิไลก็ขอบคุณพี่น้องปองปายสู้ผู้สุขคนนะคะพี่น้องค่ะขอให้พี่น้องปองปายอยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองอย่าเจ็บอย่าจนเด้อจ้าพี่น้องจ้าพูนฟังผุนฟังผุนเป็นฟังเล่าเนาะค่ะเนาะประเทศเพื่อนบ้านขอบคุณค่ะเราเจอกันใหม่พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะจ้าพี่น้องค่ะคลิปนี้วิไลก็ขอโทษขออภัยใต้ต้มบักตุ่มแล้วพ้อกันใหม่เด้อจ้า
สวัสดีตอนเช้าๆของมื้อหนึ่งที่จังหวัดเชียงรายเนาะค่ะพี่น้องค่ะเช้านี้เราก็เตรียมแพ็คกระเป๋ากันอีกแล้วค่ะแต่ก่อนจะแพ็คกระเป๋าหรือว่าก่อนที่จะเดินทางเนาะค่ะเป็นการเดินทางกลับจังหวัดเชียงใหม่เนาะค่ะพี่น้องเป็นการเดินทางย้อนกลับมาจังหวัดเชียงใหม่แต่วิไลลงมากินข้าวเช้าก่อนเนาะค่ะวิไลลงมากินข้าวเช้าอาหารตอนเช้าโอเคค่ะพี่น้องค่ะโรงแรมเขาจัดได้เลิศหรูสแมนแตนมากเนาะอันวิไลมาเชียงใหม่มาเชียงรายวิไลบ่ได้กินนั่นอิหยังเกาะ น้ำเงี้ยวขนมจีนน้ำเงี้ยวค่ะพี่น้องค่ะแต่ที่โรงแรมเขาจัดได้โอเคมีน้ำเงี้ยวด้วยค่ะวิไลก็โซ้ยไปซะละค่ะ <laughs> ขอบอกซี่ถ้วยพุ่นละค่ะพี่น้องค่ะวิไลก็กินของอาหารฝรั่งนิดๆหน่อยๆแล้ววิไลก็กินผัดมาม่าเนาะค่ะเนาะนี่ก็มีผัดมาม่าแล้วก็มาเพราะว่าเขาเฮ็ดแซ่บค่ะอ่า เพื่อนพ่อใหญ่ก็มักกินเด้พี่น้องเพื่อนพ่อใหญ่ไปไสก็มาสั่งกินแต่ผัดมาม่าเพิ่นกับผัดไทยเนาะค่ะเนาะแล้วก็มีขนมจีนน้ำเงี้ยว
วิไลเทิงโอเคค่ะ แบบ พ่อใหญ่ยังว่านี่เธอจะกินหลายเกินไปแล้วไม่ได้ค่ะ เราเสียไปแล้วเนาะค่ะเนาะจัดเต็มค่ะจัดกินน้ำเงี้ยวนะคะพี่น้องค่ะก่อนที่จะเดินทางต่อไปสำหรับมื้อนี้การเดินทางก็คือจากว่าจังซี่เนาะค่ะการเดินทางก็คือจะเที่ยวต่อไปเรื่อยๆเที่ยวไปนิดเที่ยวไปหน่อยแล้วจนไปถึงวัดร่องขุ่นนะคะพี่น้องคะเสร็จจากวัดร่องขุ่นก็จะเดินทางกลับเข้าไปเชียงใหม่แล้วก็พักเชียงใหม่อีกสามคืนค่ะพี่น้องคะจังสิได้บินไปต่อที่จังหวัดกระบี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ
น้ำเงี้ยว ich möchte das. Später, später. น้ำเงี้ยว
เพราะว่าหยังหูบ่ค่ะเพราะว่าตามกำหนดแรกทำไมถึงต้องย้อนกลับมาที่เชียงใหม่นานเพราะว่าการที่อ่าที่แรกตั้งใจว่าสิเช่ารถแล้วขับกันเองล่ะค่ะก็เลยย้านเมื่อยย้านหยังก็เลยการ
Ja.
book กันไว้แล้วเฮ็ดอิหยังกันไว้แล้วก็เลยต้องเฮ็ดตามแผนนั้นเนาะค่ะก็เลยกลับมาเชียงใหม่อีกสามมื้อแล้วก็การเที่ยวเชียงรายสำหรับวันนี้เนาะค่ะก็เป็นอีกหนึ่งวันและอีกหนึ่งเช้าค่ะพี่น้องคะกินข้าวเช้าเรียบร้อยอิหยังเรียบร้อยแล้วกับสิวิไลกับสิพาพ่อแม่พี่น้องเดินทางต่อนะคะวิไลก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุคนนะคะที่เป็นกำลังใจให้วิไลเสมอมามาเที่ยวกับวิไลมาตะล่อนตะล่อนกับวิไลวิไลกับพาพ่อแม่พี่น้องชมนั่นชมนี่ตามประสาล่ะค่ะพี่น้องคะวิไลไม่ได้เป็นคนที่จะนำเที่ยวเองเนาะค่ะวิไลกันตามพ่อใหญ่เที่ยวคือกันล่ะค่ะพี่น้องพ่อใหญ่พาไปเที่ยวเมืองใดวิไลก็ต้องไปเนาะค่ะเนาะบ่แม่นก็ต้องไปพ่อใหญ่พาเที่ยวที่ไหนเราก็ไปด้วยเนาะค่ะเนาะค่ะจังว่าล่ะวิไลบ่มีปัญญาดอกค่ะไม่มีปัญญาที่จะหาเงินมาเที่ยวเองได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะทุกสิ่งทุกอย่างได้มาเพราะว่าพี่ให้นะคะทุกสิ่งได้ทุกสิ่งทุกอย่างได้มาเพราะว่าพ่อพ่อใหญ่ให้นะจ๊ะพี่น้องจ๋าก็เจอกันที่วัดร่องขุนเด้อค่ะพี่น้องเนาะขอบคุณพี่น้องปองปายสุขผู้สุขคนเด้อค่ะแล้วเจอกันนะคะรักรับจุ๊บจุ๊บ
Landing.